갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
สวัสดีครับ
널 보 는 순 간 이해가 됐 어.
เกษตรนักพัฒนาวันนี้ ก็ทำคลิป อ่าขายของเนาะ ขายอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ
내 맘을 고백하려 고
นี่ครับ ผ้าไหมนะครับ
그런 나
ก็ขายผ้าไหมเนาะแต่ผมรีวิวให้ดูหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับ วันนี้ ก็เป็นผ้าไหมงานแฮนด์เมดนะครับ ผ้าไหมแท้จากเมืองสุรินทร์นะครับ ซึ่งสุรินทร์ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องผ้าไหมเนาะ เป็นงานฝีมือนะครับผม ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะใส่รูปลงไปในคลิปนะครับ มีหลากหลายสีนะครับผม ถ้าท่านสนใจ ท่านก็ผมจะให้ที่อยู่นะครับ ให้ ที่อยู่ เฟซบุ๊ก ให้เบอร์โทรนะครับ ออยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็ผ้าไหมแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยืนยันว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นงานฝีมือนะครับ เป็นงานฝีมือทำจากมือเนาะ แล้วก็ ท่านสามารถที่จะเอาไปเป็นของชำร่วย เป็นของขวัญอันทรงคุณค่านะครับ ฝากให้กับบุคคลที่ท่านรักเนาะ เอาไปทำอะไรได้บ้าง มันจะเป็นผ้าสโลงนะครับ เป็นผ้าสโลง ก็สามารถนำไปตัดเสื้อได้เนาะ ตัดเสื้อใส่ทำงานอย่างเงี้ยครับ หรือว่าใส่ไปวัดอย่างนี้เนาะ สำหรับผู้ที่เข้าวัดเข้าวานะครับ ถ้าผู้ที่เข้าวัดแล้วร้อน <laughs> ก็ ก็ไม่ต้องเข้านะครับ ก็ ก็สามารถใส่ดูแล้วมีคุณค่านะครับเนาะ เพราะมันเป็น มันเป็นผ้าไหมนะครับ ที่เขาผลิตจากตัวหม่อนเนาะ แล้วก็เอาฝักมันไป เขาเรียกอะไรครับ ไป ไปสาวนะครับ ไป ไปทำต้มน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ใส่หม้อ แล้วก็เพื่อจะเอาใยไหมนะครับ มาทำเป็นด้ายเนาะ กว่าจะได้เส้นไหม กว่าจะทอ กว่าจะออกมาเป็นฝืนอย่างฝืน <laughs> ขอโทษนะครับ กว่าจะออกมาได้แต่ละผืน ฝืน ผืน <laughs> ขอโทษครับพอดีเป็นคนค่อนข้างจะตกหล่นภาษาไทยเนาะ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ก็จะทอก่อนจะได้แต่ละผืนเนี่ยก็ใช้เวลาแบบนานมากนะครับ ก็จะทำออกมาได้แต่ละผืนเนาะเพราะเขาจะมีใช้ความประณีตใช้สมาธินะครับเอาเริ่มต้นเลยตั้งแต่ อ่า เอาเลี้ยงเป็นตัวหม่อนเล็กๆนะครับกว่าจะเป็นตัวกว่ากว่าจะใช้ใบหม่อนเลี้ยงกว่าเขาจะสุกกว่าเขาจะเข้าฝักนะครับเอาฝักมากว่าเขาจะมาทำเป็นใยไหมมาฟอกไหมมาย้อมสีอ่า มาทอมาทอมาอุ้ยขั้นตอนเยอะใช้เวลานานครับกว่าเขาจะได้แต่ละผืนออกมาสวยงามอย่างนี้ครับ เนาะกว่าเขาจะได้ออกมาแต่ละผืนสวยงามอย่างนี้ต้องใช้ความพยายามสูงมากและใช้เวลา ค่อนข้างนาน นะครับในการทอกว่าเขาจะได้แต่ละผืนเนี่ย ใช้เวลาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นงานฝีมือล้วนๆนะครับผมเนาะ ก็ พูดเยอะแล้วขายดีกว่า ผืนนี้นะครับก็ ความกว้างนะครับกว้างนะครับก็คือ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะครับ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตร ตัดเสื้อได้นะครับก็คือสามารถเอาไปตัดเสื้อได้ อย่างผมเนี่ยก็ตัดใส่อยู่สองตัวนะครับผ้าไหมแท้สุรินทร์นะครับผมก็จะใส่ไปทำงานก็คือใส่ทุกวันอังคารเนาะเพราะเขารณรงค์ให้ใส่ผ้าไทยนะครับผ้าไหมไทยนะฮะ ก็จะใส่ไปทำงานทุกวันอังคารผมก็จะใส่ไปทำงาน ก็สวยงามเนาะทรงคุณค่าด้วยเป็นของฝากให้กับคนที่เรารักคนที่เรานับถือหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าญาติๆนะครับเป็นของชำร่วยของขวัญปีใหม่อันทรงคุณค่านะครับ เป็นงานโอ้เขาผลิตขั้นตอนยุ่งยากมากครับกว่าจะได้ผลงานแต่ละชิ้นเนาะกว่าจะเป็นผ้าไหมออกมาได้หนึ่งผืนเนี่ยกว่าจะทอกว่าจะเป็นใยไหมกว่าจะโอ้โหใช้เวลายาวนานมากเลยครับกว่าจะได้ผืนหนึ่งเนี่ยราคาไม่แพงหรอกครับ แล้วเขาก็จะสวยงามเนาะเสน่ห์ของเขาก็คือเขาจะ เป็นเงางามนะครับแล้วก็เป็นไหมแท้นะครับไม่มีผสมได้โทลงทะเลอะไรอย่างนั้นไม่มีนะครับก็คือรับประกันว่าเป็นไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ มาพูดถึงราคาเลยดีกว่าเนาะพูดมาเยอะแล้ว ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับรวมส่งเนาะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทัก โทรมา โทรมา โทรมาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าครับคือถ้าท่านใดสนใจก็ ทักไปที่ เฟสบุ๊ค ผมเนาะชื่อ เฟสบุ๊ค กับ นักพัฒน์คนติดดินนะครับชื่อ เฟสบุ๊ค เนาะนักพัฒน์คนติดดินนะครับแล้วก็ ผมจะลง หลายหลายลวดลายหลายสีให้ท่านชมไว้ ต้นคลิปนะครับผมจะลงผมจะลงรูปไว้เนาะ ถ้าท่านสนใจก็ ทักไปที่ เฟสบุ๊ค นักพัฒน์คนติดดินนะครับชื่อ เฟสบุ๊ค นักพัฒน์คนติดดิน ก็ความกว้างก็ อ่าหนึ่งเมตรยาวสองเมตรก็ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเสื้อเนาะที่ผมตัดมานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนี่คือ ผืนหนึ่งนะครับเป็นสโลงเป็นสโลงไหมผืนหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดเสื้อได้ครับ อ่า แต่อันนี้ผมไม่ได้รีดนะแล้วก็ยังไม่ได้ซักด้วยเพราะว่าผมใส่เมื่อวันอังคารที่แล้ว ก็จะสวยงามเนาะ เนี่ยก็ผืนหนึ่งสโลงผืนหนึ่งก็จะตัด ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะครับตัดเสื้อได้ตัวหนึ่ง อันนี้ผมก็ซื้อมาพันสองนะ ผมซื้อมาพันสองเนาะ ผมได้ผลิตเองนะครับแต่ผมเป็นตัวตัวแทนจำหน่าย ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะ ผ้าไหมผ้าไหมสุรินทร์นะครับในฐานะเป็นคนสุรินทร์ก็เลยอยากนำเสนอนะครับ อะไรที่ทรงคุณค่าเนาะอันนี้ก็คือสโลงผืนหนึ่งใช้ตัดใช้ตัดเสื้อได้นะครับผมก็จะใส่ ผ้าไหมไทย ทุกวันอังคารนะครับก็จะใส่ไปทำงานเนาะ อันนี้ผมใส่ไปทำงาน นะครับก็ ผืนหนึ่งก็ตัดเสื้อได้เนาะ ราคาก็ไม่แพงหรอกครับเพราะว่า พันสองห้าสิบคือคือห้าสิบนี่เป็นค่าค่าจัดส่งนะครับ คือผ้าก็อยู่ที่ราคาพันสองเนาะ มันเป็นงานฝีมือนะครับเป็นงานกว่าเขาจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะใช้เวลานานนะครับในการผลิตเนาะขั้นตอนก็จะเยอะนะครับ และที่สำคัญท่านก็ได้ผ้าไหมแท้สุรินทร์นะครับไปสวมใส่เนาะยืนยันว่าเป็นผ้าไหมสุรินทร์แท้ๆเลยนะครับ และก็ยืนยันว่าเป็นผ้าไหมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ยังไงถ้าสนใจก็ ทักแชทไปที่ เฟซบุ๊ก เกษตรเอ้ยไม่ใช่เกษตรนะครับอันนี้ชื่อช่อง YouTube ผม ทักแชทไปที่ เฟซบุ๊ค นักพัฒน์คนติดดินนะครับ และผมก็จะให้เบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วผมก็ขอขอบคุณนะครับแต่สำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ชมคลิปผมจนจบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.